สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับที่ช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่น เสี่ยตั้มเจ๊ณีขณะนี้สิบนาฬิกาแล้วนะครับ
น้ำน้ำเช้าออกจากแพ็คหนึ่งขวดนะครับ
สิบนาฬิกานะครับ
เป็นน้ำมนต์นะครับผม น้ำมงคลมันแพงครับ น้ำมงคล มีคนหลายถึงว่า
วางได้เลยนะครับผม วางได้เลยครับ ครับ คนท้องพี่คนท้องนี่คนท้อง นมให้นะพี่เด้อเป็น มงคลหลวงตานะครับ เป็นมงคลหลวงตาครับ เอาน้ำเอาน้ำให้ด้วยอ่ะนั่นนะพี่เด้อเอาไปดื่มทั้งหมดแล้วครับ ไอ้คนคนท้องพี่คนท้องคนท้องให้คนท้องให้คนท้องอย่าไปเอาคนท้อง
ไม่เห็นว่าคนท้อง
ครับผม ร้อนไหมเนน ร้อนเนาะ สมเตียนคามบอกว่าร้อนนะครับ ตอนนี้สิบโมงแล้วครับใกล้แล้วใกล้เวลาฉันเพลแล้ว ฉันเพลกี่โมง สิบเอ็ดโมงเนาะใกล้แล้วครับ อีกหนึ่งชั่วโมง
เอาน้ำวางไว้นะคะ ยกน้ำขึ้นถวายเลยนะคะยกน้ำได้เลยนะยกน้ำไปรอเลยนะ น้ำมาวางไว้นะคะ
นมให้เด็กเลยนะครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีพี่พี่แอดมิน ทุกคนทุกท่านนะครับที่ท่านเข้ามาติดตามรับชมในอยู่ในขณะนี้นะครับ ขณะนี้สิบนาฬิกานะครับ คาดว่าวันนี้หลวงตาท่าน น่าจะได้จำวัด ที่อำเภอพลนี่แหละครับ คาดว่าพี่น้องเราวันนี้คงจะเยอะมากนะครับ
วางไว้เลยครับแม่วางไว้เลยเถอะ เก็บไว้บูชานะน้ำวางไว้เลยเดี๋ยวไม้พวงมาลัยเก็บไว้บูชานะครับ พวงมาลัยเก็บไว้บูชาเนาะให้เด็กนะนี่คืนให้ลูกคืนให้ลูก
ครับช่วงนี้ก็เป็น
วางไว้เลยครับวางไว้เลยพวงมาลัยเก็บไว้บูชาที่บ้าน
หมู่บ้านนะครับห่างๆนะครับเป็น ไร่เป็นสวนนะครับนี่ ก็
ยกน้ำขึ้นเลยค่ะยกน้ำขึ้นเลย
บ้านแต่ละหลังก็จะอยู่ห่างๆนะครับ แต่ก็มีพี่น้องนะครับ เยอะมากนะครับ ที่ท่านมารอกราบไหว้ขอพรหลวงตานะครับ สาธุสาธุวางได้เลยครับคุณป้าวางได้เลยนะครับ คุณป้าอยากได้น้ำเป็นน้ำมงคลคุณป้าแก่น้ำได้นะครับ
เก็บไว้บูชาที่บ้านนะครับ
ครับผม
รับที่บ้านก็ได้ เดี๋ยวจะหาทางไปเอง
นม
นี่ไงหลวงปู่พอแล้วตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก
อ่ะหลวงปู่พอแล้วก็เอากินเลยนะ
เอาให้ตัวเล็กเลยครับ
นมให้เด็กเลยนะครับ
ตัวเล็กครับ
เป็นสิริมงคลนะคะค่ะ จ้ะพี่เดี๋ยวก่อนนะ
เนี่ย
น้ำให้คุณยายไปได้เลยครับ
เอาน้ำแกะไว้เป็นสิริมงคลนะคะ เดี๋ยวมีคนมาตามเก็บอีกนะคะ
สาธุสาธุครับ
เอารับบุญเด้อรับบุญ เอาน้ำไว้กินสักขวดสองขวดเนาะ
พวงมาลัยนำไปไหว้พระนะครับผม
พวงมาลัยไปแปะที่บ้านนะคะ
พี่น้องมี
เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะพี่นะ
ใครสู้วะพี่
คนเยอะคนเยอะ
สาธุสาธุสาธุอนุโมทนาบุญด้วยนะครับผมครับผมพี่น้องท่านมีไข่นะครับผู้มาหลายแผงเลยนะครับ มา ไหว้หลวงตานะครับ
เอาพวงมาลัยไปที่บ้านนะคะ
สุกสุกและดิบนะพี่ ไข่ไข่ดิบหรือไข่สุก อ๋อไข่ดิบไข่ดิบนะพี่นะไข่ดิบระวังด้วยเดี๋ยวมันจะแตก
ไข่ขึ้นข้างหลังเนี่ยค่ะที่รถข้างหลังเนี่ย
อ่ะให้ข้างหลังนะพี่นะสาธุครับผมด้วยความเลื่อมใสศรัทธานะครับ เราทำบุญนะครับ พี่น้อง เรามีสิ่งไหนแล้วก็ถวายนะครับ ได้บุญหมดทุกคนทุกท่านนะครับ
พวงมาลัยเอากลับไปบูชา
อำเภอพลเหลืออีกสิบเจ็ดกิโลนะครับ ขอนแก่นเหลืออยู่ เก้าสิบเอ็ดกิโลนะครับ
น้ำแกะไปเป็นสิริมงคลได้นะคะ น้ำในแพ็คแกะได้เลยจ้า
วางได้เลยนะครับ แก่น้ำเป็นน้ำมงคลได้นะครับ
เป็นสิริมงคลได้นะคะพวงมาลัยน้ำกลับไปบูชานะคะ
ตอนนี้ก็ออกจากหมู่บ้านแล้วนะครับ ก็จะเป็นทุ่งไร่ทุ่งนาปกตินะครับ โอ้ ฟาร์มไก่ใช่ไหมพี่ตรงนี้ครับ ฟาร์มไก่แล้วพี่เนาะ ฟาร์มไก่สงสัย
ยกน้ำขึ้นเลยค่ะ
เอ่อ
ยกน้ำขึ้นเลยข้างหน้ายกน้ำขึ้นเลยนะคะ
เจ้าของ ที่นำไข่มาถวายเมื่อกี้ เป็นเจ้าของฟาร์มไก่ที่นี่นะครับนี่เป็นฟาร์มไก่ นะครับ สาธุสาธุครับ
ไว้สักขวดสองขวดเดี๋ยวมีคนตามมาเก็บค่ะ เด็กค่ะพี่เด็ก
ครับคุณพ่อวางไว้เลย
มาได้เลยครับผม <laughs> สาธุสาธุครับผม นมร่วงหลุดมือ นะครับ
ไว้สักขวดสองขวดนะคะพวงมาลัยไปแขวนที่บ้านนะคะ
พวงมาลัยเก็บไว้เลยครับวางลงเลยวางลงเลย พวงมาลัยเก็บไว้บูชา
วางได้เลยนะครับผม สงสารแต่เณรน้อยนี่แหละพี่น้อง ปวดท้องตอนนั้นนะครับเกือบไม่ไหว <laughs> เนน
ตอนนี้กระบาลเริ่มเปิดแล้วครับ สามวันแล้วครับ
ห้องน้ำเขาล็อกนะพี่พุทธ
ฮะ
ห้องน้ำเขาล็อกไว้บ่ที่เขาไป
เออเขาล็อกไว้
แล้วแล้วพาไปตรงไหนทีนี้
เดินต่อ
เดินต่อ
เน้นบอกว่าให้ปล่อยให้วาง
โอ
ปวดก็ปล่อยปวดก็วาง
้
<laughs> ทนไว้
ปล่อยก็วางเกือบแล้วเนน
<laughs> ทนไหวอยู่
อ่า ผมผมถามมาเนนบอกว่าเกือบไม่ทันว่างั้นนะครับ เกือบไม่ทัน
บอกให้จะปล่อยปล่อยกลางทางก็ไม่เอาเน้นบอก
ฮะ เออ
มันจะจะทำทำให้คนอื่นเสียบรรยากาศ
<laughs>
เป็นบาป
ผม
ไม่ยอมปล่อย
ผมบอกว่าให้เนนหลบอ่า
กลางทุ่งนาไม่ยอมปล่อยเลย
ตามวิ่งนาเลยเนน
ไม่เอาอ่ะ
เออไม่เอาใช่ไหม
เดี๋ยวเขามาเจอเขามีกลิ่นเหม็นทำให้เขาลำบากอ่ะ
อ๋อ
แฝดหญิงแฝดชายนมให้หน่อยครับแฝดหญิงแฝดชาย
ครับ
อ่ะแปดนะครับ
แฝดนะครับแฝดหญิงแฝดชายเอามาอีกที่แฝดหญิงแฝดชาย
แปดนะครับนี่พี่น้อง
ได้ไหมวางไว้นี่เนาะ
ขอบคุณค่ะ
วางไว้นี่นะของหลวงปู่นะ
นะครับ แปดหญิงชายนะครับ
เอาลูกเอา เอาน้ำไว้ขวดสองขวดนะคะเป็นสิริมงคลแล้วก็วางตรงนี้เดี๋ยวมีคนตามมานะคะ พวงมาลัยไปไว้ที่บ้านนะคะ
สาธุสาธุ
เอาลูก
ครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะครับทางช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสี่ยตั้มเจ๊ณีนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ